รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอทไดเมนชั่นจำกัด
กอดรัด Field Trip
ร่วมกอดรัดโดย 7-Eleven ผ้าอ้อมเด็กกูล
กอดรัด Field Trip
วันนี้นะคะ เราจะไปแบบว่ากอดรัด Field Trip กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอะแก
สัมผัสกับบรรดาสัตว์แบบใกล้ชิดมีกิจกรรมสนุกๆ ให้ทั้งครอบครัวได้ร่วมทำด้วยกันมากมายเลยทีเดียว เราเนี่ยโชคดีมากที่นี่ครับเขาเพิ่งได้สมาชิกใหม่เป็นเก้งเผือก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกอดรัด
กอดรัด Field Trip
Field Trip
แขกรับเชิญของเราที่จะมาร่วมกอดรัด Field Trip กันนี้นะคะเป็นผู้หญิงสวยนักร้องสวยมากแล้วก็หน้าเด็กมากเลยอะพี่มิก
ไม่รู้นะว่าหน้าเด็กเนี่ยเพราะว่า in love หรือเปล่า
อุ้ยแต่ที่แน่ๆนะวันนี้เขาพาหวานใจเข้ามาด้วยเลยแก
เฮ้ยเขาพาหวานใจของเขามาได้ด้วยเหรอ
ใช่
ไป
ไปสิเขาอยู่ข้างในไปเร็ว
เขารออยู่ ไปเร็ว
นั่นไงคะแขกรับเชิญของเราคุณนิโคลเทลิโอนั่นเอง และหนุ่มรู้ใจที่ควงมาวันนี้ไม่ใช่หนุ่มจุดๆๆนะคะ เป็นหนุ่มน้อยทิกเกอร์ลูกชายสุดที่รักนั่นเองค่ะตะมุตะมิดูแมวน้ำกันน่ารักจริง ๆ เลยนะคะ
โอ้
มา โอ้เขาทำอะไรกันนะครับ
วิ่งเล่นจับกับแมวน้ำ
ทำไมจับไม่ได้
ครับ
จะจับได้ยังไงล่ะคะพี่ขา
ถามจริงๆเลยคือได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ที่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยรู้สึกเหมือนเราเป็นสมัยวัยเด็กไหมครับ
กี้ว่ากี้ enjoy มากกับใครเพื่อนเลยตอนนี้
นั่นน่ะสิดูสนุกมากเลยอ่ะ
ตอนเราเด็กๆเนี่ยเกมเราก็ไม่มี
ใช่
เวลาพ่อแม่พาไปจะตื่นเต้นมากก็คือสวนสัตว์กับไปดูหนัง
พี่กี้ขาแล้วที่พี่หน้าเด็กแบบเนี้ยเพราะว่ามีหนุ่มมาเดินแบบนี้บ่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ หนุ่มหนุ่มหนุ่มนี้หนุ่มน้อย
หนุ่มนี้หนุ่มน้อยนี่แหละ
เขาแซวพี่กี้ว่า
ว่า แอปเด็ก จริงเหรอ
เขาพูดภาษาอังกฤษว่า you look 12 ก็คือ
แปลว่า
เหมือนเด็กแต่งตัวเหมือนเด็ก12ขวบ
โอ้
เป็นคำชมใช่ไหมลูก ครับ
คืออันนี้เป็น ไม่ทันแล้วออกมาแล้วต้องก็ต้องชุดนี้แหละมันมีมั่นใจ
เอาอย่างนี้ที่หน้าเด็กเพราะเรื่องนี้หรือเปล่านี่
เรื่องอะไรคะ
มันขึ้นข่าวมานี่คุณนิโคน้ำตาคลออยากแต่งงานสอนรามคือผู้ชายที่เฝ้ารอ
เอาแมวน้ำหายไปไหนหมด เฮ้ยหายไปไหนหมด
จริงไหมคะพี่แถลงข่าวตอนนี้เลยแถลงข่าวตรงนี้เลยจริงไม่จริง
อะไร โอ้ ยเดี๋ยวนะคะต้องทำแบบเหมือนพี่หนุ่มสอนรามนะคะขอบคุณมากค่ะก็ ไหว้ตลอดเวลานะคะเราก็ต้องได้สิ่งดีๆจากเขามานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็พูดตามความรู้สึกแล้วก็ความจริง พี่หนุ่มที่พูดไปก็ความรู้สึกและความจริงและความคิดของเขา ที่กินน้ำตาคลอก็น้ำตาคลอจริงๆพอพูดจบ แล้วมันก็มันซึ้งค่ะแต่พอคลอปุ๊บนี่ก็คือคัดแล้วก็คือ
มันซึ้งอะเนาะ ค่ะ
เลิกการสัมภาษณ์พอดีค่ะก็ไม่ได้แบบว่าอะไรแบบ
ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ฟูมฟายอะไรหรือมองนาฬิกาทำไม
ก็ไม่กำลังดูอยู่
อธิบายค่ะ
นี่ทิกเกอร์ปกติแม่เป็นคนที่หลุกหลิกขนาดนี้ไหมไม่ใช่ไหม นี่เวลาคำถามนี้คือแบบอ้าวคืออ้าว
เขาก็ต้องแต่งเขาก็ต้องให้เข้ากับการแต่งตัวของเขาไง
ก็นิ่งๆมากเลย
น้องทิกเกอร์ครับ
ครับ
คุณแม่ in love ขนาดนี้ดีใจกับแม่ไหม ดีใจนะ
น้องทิกเกอร์กับพี่หนุ่มเข้ากันได้ดีขนาดไหนครับ
ในมุมมองของกี้อะค่ะกี้ว่าเข้ากันได้ดีค่ะเขาก็เหมือนเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะเนาะที่แบบทำงานมา ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาพาไปไหนเขาก็จะตื่นเต้นกับสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาคุยกันก็เหมือนเด็กเหมือนวัยรุ่นสองคนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมีรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็ก
เอาอย่างนี้ถามน้องทิกเกอร์เลยนะครับว่าให้ผ่าน สำหรับ love ครั้งใหม่ของคุณแม่ไหม
เย
ผ่าน
้ น่ารักอ่ะ
เอาละ ดูแม่ดีใจมาก
เย้ คุณลูกให้ผ่านฉลุยแบบนี้ คุณแม่ถึงกับออกการยิ้มแก้มปริเลยสิคะ
เรามีผลิตภัณฑ์จากบริษัทเอริแอลผู้ผลิตผ้าอ้อมเด็กกูลผ้าอนามัยเอริสและทิชชู่เปียกตราเอริแอลมอบให้ด้วยค่
นี่ครับผ
ขอบคุณค่
ะ
ม
ะ
กิจกรรมมีอีกเยอะมาก
แต่ตอนนี้พักไว้ก่อน
ใช่ค่ะพร้อมไหมคะสองแม่ลูก
พร้อมครับ
เวลาที่แม่เป็นแฟนกับหนุ่มสอนราม กอดรัด Field Trip กอดรัด Field Trip
ร่วมกอดรัดโดย The New Isuzu Mu X
พี่ครับพี่เป็นคนที่ป้อนดูได้ทุลักทุเลที่สุดในชีวิตที่ผมเคยเจอมา
ขอที่เอานั่นไงโอเค
อ่ะเรามาถามกันต่อดีกว่า
ค่ะ
พี่นิกกี้ครับ พี่มีโอกาสได้พาน้องทิกเกอร์ออกมาทำกิจกรรมนอกสถานที่ด้วยกันแบบนี้บ่อยไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบทำกิจกรรมด้วยร่วมกันนะคะแต่ว่า เพราะเราอยู่กรุงเทพเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำมากก็เดินห้างดูหนังแต่ว่าถ้าจะมาแบบสวนสัตว์อย่างเงี้ยไม่ได้มานานมากๆแล้วใช่ไหมครับ
ที่ไป
ครั้งที่แล้วล่าสุดทิกเกอร์มากับโรงเรียนที่นี่
ครับ ที่นี่
แล้วไหนเล่าสิลูกเกิดอะไรขึ้น
ลิงขโมยขนม
โอ้
ร้องไห้จากเลย
ตอนนั้นหนู
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับที่บอกว่ามาล่าสุด
ตอนอายุเท่าไหร่ลูก
หก
6 ขวบ
6 ขวบวันนี้ครับผมเราได้พาลิงตัวนั้นมาขอโทษน้องทิกเกอร์แล้วเรียบร้อยไปเชิญลิงเข้ามาเลย
มันไปแล้วแล้วดูแบบลูกโตมากแล้วโตกว่าแม่แล้วนะตอนเนี้ยไปไหนมาไหนมีคนทักไหมว่าอุ๊ยเนี่ยพี่สาวมากับน้องสาวน้องชายอะไรอย่างงี้ไหม
มีแต่เขาล่ะค่ะที่ทัก
ทักว่า
เตี้ยนะ
อ้าว
<laughs> เวลาจะดุลูกอ่ะต้องอย่างเงี้ยทิกเกอร์แล้วลูกก็จะแบบอะไรเหรอครับ
อะไรแม่อะไรครับแม่
ก็มองพี่กี้คะเห็นบอกว่าลูกน่ารักมากแล้วหล่อมากเลยเลี้ยงลูกแบบไหนคะพี่
บอกค่ะ ค่ะ ทำไมต้องเขินขนาดนั้นก็
หล่อ
เลี้ยงปกติอะค่ะเลี้ยงปกติ
เลี้ยงแบบเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นแบบ
เลี้ยงแบบเป็นเพื่อนค่ะคุยกับเราได้ทุกเรื่องแล้วไม่ต้องปิดบังอะไรเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความเป็นเพื่อนจะแชร์อะไรกับเราได้หมดทุกอย่างเนี่ยมันสำคัญมากคือต้องคุยกันเยอะๆค่ะ
อืม ถามพี่จริงๆเลยนะคือถึงแม้ว่าถ้าเกิดมันเป็นเรื่องบางเรื่องที่เราควรจะโกรธ แต่เราก็ไม่ควรโกรธใช่ไหมต่อหน้าเขาก็ต้องยอมฟังเขาก่อนเพื่อให้เขาเล่ามาเรื่อยๆใช่ไหม
นั่นน่ะดิ
คือเอาอย่างนี้แสดงว่ายังไม่เจอ
เจอ
ยังเอาเหรอก็ต้องแบบอ๋อ it's okay
ไม่โอเค
พี่คะ
no
ไม่โอเค
เรา
โทรคุยกันไหม
ค่ะค่ะ
ไม่
ส่งไลน์เถอะ
นิกเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเจอปัญหานี้ได้
ก็อยากรู้
จริงไหม
ถ้าเขากำลังจะสารภาพอะไรเนี่ยหรือถ้าเราออกตัวแบบแรงมากอะไรเงี้ยเขาก็จะตกใจแล้วไม่กล้าพูดถ้าเรานั่งนิ่งๆแล้วประมาณว่ามีอะไรจะบอกไหมจะให้โอกาสถ้า
อืม อ่า
โทษเนี่ยจากหนักก็จะกลายเป็นเบาถ้าบอกมาให้หมดแล้วให้เหตุผลแล้วถ้ามันมีเหตุผลมัมมี่ก็จะพยายามเข้าใจและมันจะไม่ร้ายแรงมากเท่าที่ทิกเกอร์อาจจะคิดว่ามันร้ายแรงอันนี้คือ
อ๋อ
theory แบบที่คิดไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราแบบอะไรทำไมถึงทำอย่างนี้
อืม
ก็ เงียบไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ใช่
แต่
แม่ชอบ
เราเงียบแล้วเขาก็พูด
แม่ชอบประมาณ
อะไรเรา ทำไม นึกว่าโดนนกกระจอกเทศ
หนูจะกอดก็ไม่ให้กอดอ่ะ
อะไรกันของพี่
ชอบมากเลยบอก no no แล้วผลักแม่เข้าไปหาหนูเล็กอะ เราไปหาที่นั่งดีกว่าเดี๋ยวเรามีเป็นเกมสนุกสนุกมาเล่นด้วยกัน
ค่ะ
ไป วันนี้นะครับเราก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมสนุกสนุกมาให้ครอบครัวนี้เขาเล่นเกมชื่อว่าจริงหรือไม่จริง
จริงหรือไม่จริง
มาคำถามแรกนะครับ
ค่ะ
ลูกถูกบังคับกินข้าวฝีมือแม่จริงหรือไม่จริง
จริงอ้าว
เอาจริงและไม่จริง
ลูกตอบว่าไม่จริง
จริงเหรอทิกเกอร์ ทิกเกอร์ยอมกินที่เหมือนไม่ทำให้ตลอดเลยเหรอครับ
ไม่เปลี่ยนเป็นจริงด้วยคือยังไงครับ
เป็นคนทำอาหารไม่ค่อยเก่งอะค่ะก็บางทีมันอาจจะรสชาติไม่ค่อยดีแต่เขาก็ทานหมดเหมือนกับ
บังคับด้วยสายตาไหม
เหมือนกับ
โอเค
เหมือนในใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เลยถึงเจาะตอบว่าจริง
อ๋อ
คำถามต่อไปเลยค่ะคุณลูกเนี่ยยังให้คุณแม่ซักกางเกงในให้อยู่จริงหรือไม่จริง ไม่จริงซักเองเหรอคะ
เปล่าค่ะเครื่องซัก
ลูกมีความลับจนแม่ต้องแอบเช็คมือถือจริงหรือไม่จริง
ไม่จริง
เอาอย่าดีเลย์สิลูก
ไม่จริง
หนูไม่มีมื
ลูกไม่เคยมีความลับ
อถือเหรอคะ
มีครับ
มีแต่ไม่มีความลับเลย
ไม่มี
อย่าโกหกถามตรงๆ แล้วก็พูดความจริงถ้าลูกพูดอะไรก็เป็นคำนั้นหมามีเชื่อจะไม่มีการแอบไปเช็คโทรศัพท์เราก็ต้องมีกรอบให้เขาว่าโอเคเราไว้ใจนะแต่ถ้าหมามี ขอเช็คโทรศัพท์ที่ก็ต้องให้หมามีเช็คทันที แล้วก็อย่าให้หมามีเจออะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรค่ะ
เช็ดมือก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้หนูเห็นพี่เนี่ยทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวมือสกปรกมันจะเป็นสิวเหมือนหนู
อ๋อ
คุณแม่เคยจับได้ว่าลูกแอบขโมยเงินไปซื้อของให้สาวจริงหรือไม่จริง ไม่จริง
ประเด็นคือขโมยเงินหรือมีสาว
เคยขโมยเงินไหม
ไม่มี ไม่เคยค่ะ
เคยมีสาวยัง
มีแต่เพื่อน
อ๋อ
ตอบให้ใช่
มีสาวยัง มีสาวยัง ไม่รู้ มาข้อต่อไปกันดีกว่า
ค่ะ
คุณแม่ไม่อยากให้ลูกเข้าวงการจริงหรือไม่จริง ไม่จริง
ไม่จริงทำไมคะพี่
วงการนี้ก็ทิกเกอร์ได้เล่นละครไปแล้วตอน5 ขวบอ่ะเขาก็เล่นไปตั้ง3
ครับ
เรื่องคือถ้าอยาก เล่นละครมันมีก็ให้แต่ถ้าไม่อยากมันมีก็ไม่บังคับแล้วแต่
อยากเป็นนายแบบอยากเป็น
มันจะชอบ
ช่วงนี้ชอบอะไร
นายแบบไหม
รอบเล่นอะไร
ครับชอบทำอะไร
ชอบ เล่นดนตรี
ชอบเล่นดนตรี
เราเล่นดนตรี
โอ้ขาร็อกนี่เอง
มาคำถามต่อไปเวลาที่คุณแม่แต่งตัวโป๊จะโดนลูกดุจริงหรือไม่จริงจริง แม่แต่งตัวโป๊ไหม
ไม่ส่วนใหญ่จะแต่งตัวไม่เข้ากันก็จะออกนอกบ้านแล้วทิกเกอร์ก็จะประมาณว่าแบบมองอย่างเงี้ยแล้วแบบ จริงๆเหรอ no ก็เข้าไปเปลี่ยนค่ะคือเขาเป็นคนที่มี
อ๋อ
taste นะ
คุณแม่เจ้าระเบียบจนลูกรำคาญจริงหรือไม่จริง
จริงหรือไม่จริงมาอ้าวลังเลมากลังเล
ไม่จริงใช่ ไหนบอกสิเพื่อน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 บอกว่ามามีเป็นยังไง
เพื่อนทุกคนที่ก็ชอบแม่เพราะเป็น เขาบอกว่าเป็นแม่ cool
อ๋อเนี่ยแม่ที่คูลคือง่ายๆชิวๆ
เจ๋ง
เจ๋งอย่างนี้ ต่อไปเป็นเรื่องคำถามเกี่ยวกับความรักบ้างดีกว่า
เกี่ยวกับความรักต้องคำถามนี้เลยลูกจะมีแฟนต้องผ่านแม่ก่อนจริงหรือไม่จริง จริงมาก
โอ้โห ยืดซะขนาดนั้นอันนี้ก้ำกึ่ง
พี่คะเขาเป็นผู้ชายทำไมเขาไม่ให้เขาเลือกก่อนไม่ให้เขาเลือกเอง
ก็แม่เป็นคนเลี้ยงมาที่แม่เลี้ยงมาแม่จะย่อมรู้นิจากนิสัยลูกดีที่สุดรู้ว่าใครเหมาะกับลูกมากที่สุด
เดี๋ยว
อะไร
นี่เขากำลัง
คุณเป็นคุณแม่หรือเป็นคุณพ่อ
ถ่ายทอดความคิดอยู่แต่ inner เยอะมาก
เยอะมาก
มีลูกสาวไงถ้าวันหนึ่งโตขึ้นมาไม่บอกเป็นเรื่อง
อย่าไปจีบลูกสาวคนนะอย่าไปจีบลูกสาวคนนะ กลัว
เวลาลูกทำอะไรผิด จะชอบมาอ้อนคุณแม่จริงหรือไม่จริง
อ้าว จริง
ไม่
ลูกบอกไม่จริง
จริง เออ
Is it really with fantasy streamer?
เออตามนั้น
อ๋อ
เมื่อกี้ดีมากเลย
And you just now and you fan so funny.
เดี๋ยวก่อนนะสำเนียงดีมากเลยอ่ะ
เออแต่ไม่
แต่
นี่ถ้าเสียงไม่แห้งนี่ดีกว่านี้
โอ้โห
ทำไมน้องชอบมาอ้อน
ก็ทิกเกอร์อาจจะไม่รู้ตัวแต่ว่าเวลาทำอะไรผิดหรืออยากได้อะไรอะไรเงี้ยแทนที่จะเรียกมามีเขาก็จะเรียกมาม้า แล้วก็จะมาแบบมาม้า
อ๋อ
ลากเสียงยาวๆมาเลยอ่ะกี้ก็จะแบบว่าอะไร อะไรเงี้ยคือรู้อยู่ด้วยกันจนรู้
เวลาคุณแม่มีแฟนจะใส่ใจลูกน้อยลงจริงหรือไม่จริง
ถามได้ยังไงคำถามแบบเนี้ย
เอาเปลี่ยนดีกว่าถามไม่ถูกเลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพี่ถามให้เวลาที่แม่เป็นแฟนกับหนุ่มสอนราม หนักกว่าอีก
งานเข้าแล้วสิคะคุณนิโค โดนคุณมิกถามตรงสักขนาดนี้ ถึงกับไปไม่เป็นทำตัวไม่ถูกเลยสิคะ
กลับกรุงเทพละ
น้องทิกเกอร์เวลาแม่มีแฟนเนี่ยตอนที่แม่มีแฟนใส่ใจลูกน้อยลงจริงไหม จริงเลยเหรอ
ไม่จริงไม่จริง
เท่ากัน
ไม่จริงเท่าไม่ได้ยังไงเขาก็ใส่ใจลูกมากกว่า
พ่อไม่ได้ลูกมาก่อนลูกมาก่อนค่ะลูกมาก่อน
ลูกต้องมาก่อน
โอ้โห
อ่ะต่อไปลูกชอบทำเซอร์ไพรส์คุณแม่จริงหรือไม่จริง
จริง
จริงเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรบ้างครับ
อุ้ย เซอร์ไพรส์เรื่องอะไรคะ
วันเกิด
วันเกิดเซอร์ไพรส์อะไรครับ
การ์ด
การ์ด
รักมามีมากที่สุดในโลกมามีเป็นมามีที่ดีที่สุดในโลกดีใจที่เกิดมาเป็นลูกมามีขอให้มามีมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้ำตาไหลอ่ะ
ถามครบแล้วนะครับกับเกมสนุกของเราจริงหรือไม่จริงแต่ช่วงหน้าครับเวลาทำกิจกรรมสนุกสนุกร่วมกันกับแม่ลูกคู่นี้ยังมีอยู่ไป สวนสนุก Dream World นะครับต้อนรับเทศกาลวันแม่สิงหาคมนี้นะครับชวนน้องๆจูงมือคุณพ่อคุณแม่มาสัมผัสหิมะตกครับโปรยปลายเสมือนอยู่ในดินแดนแห่งเมืองหิมะที่ Snow Town
เริ่มวันนี้ค่ะถึง 31 สิงหาคม 2560 นะคะซื้อบัตรรวมเครื่องเล่นพร้อมเมืองหิมะเพียง 599 บาทจากปกติ 650 บาทค่ะพิเศษเลยค่ะเฉพาะวันแม่วันที่ 12 สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะคุณแม่ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปผ่านประตูลด 50% ไปเลย
และยังมีเครื่องเล่นนะครับ อย่าง Sky Coaster Hurricane Tornado Super Splash Grand Canyon Water Fun พร้อมผจญภัยในดินแดนมหัศจรรย์โฟโตเปียอีกด้วยครับ
ชมขบวนพาเหรดสุดน่ารักตื่นเต้นไปกับการแสดงฮอลลีวูดแอคชั่นประทับใจมากกับการแสดงสัตว์แสนรู้อีกด้วยนะคะ
วันนี้นะฮะในรายการเราก็มีบัตรเที่ยว Dream World นะครับมามอบให้กับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการของเราด้วย ง่ายๆเลยครับ โดยเข้าไปร่วมกิจกรรมตอบคำถามประจำสัปดาห์เท่านั้นเองครับ ที่แฟนเพจ Anne Channel นะครับกอดรัด Field Trip
มาถึงช่วงเวลาของกิจกรรมคูคูวัดใจคู่แม่ลูกกันแล้วแหละค่ะ แอบรู้มาว่าคุณนิโคลเนี่ยกลัวความสูงมากๆ เราก็เลยจัดกิจกรรมวัดใจสุดเสียวให้สักหน่อย มาลุ้นกันค่ะว่างานนี้จะกล้า หรือจะกลับยกธงขาวโบกมือ bye bye
ถามเลยครับว่านี่เป็นครั้งแรกที่แม่ลูกได้ทำกิจกรรม adventure แบบนี้หรือเปล่า
ครั้งแรกค่ะ ไม่เคยทำเลยค่ะ
ครั้งแรก
กลัว
กลัวไหมครับ
มาก
<laughs> ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
กลัวป่ะ
กลัวไหม
ไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัว
ไม่กลัว พร้อมนะฮะ
อย่าผลักอย่าผลักอย่าไปอีก
<laughs> พร้อมนะครับ
ไม่พร้อมอ่ะ
สู้เขา1 2 3 ไป
หันหน้ามาหันหน้ามาเกาะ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 เลยเกาะเกาะ
เอ๊เก่งมาก
น่ากลัว เมื่อกี้หนูเห็นพี่เนี่ยกรี๊ดกรี๊ดแต่ยังไม่มาเลยนะ ทิกเกอร์มาแล้วอ่ะ
แล้วใครผลักพี่อ่ะ มิกเหรอ มิกดันพี่ใช่ป่ะ
น่าจะพี่มิกค่ะสนุกไหม
สนุกครับ
มากไหม เอาอีกรอบไหมคุณแม่
โอเคละชิวๆละ สบายมาก
คุณแม่เอาอีกรอบไหม
อีก
โอเค
รอบแรกผ่านไปแบบทุลักทุเล มาลุ้นกันว่ารอบ 2 จะออกท่าทางได้สวยงามแก้มือได้สำเร็จไหม เป็นกำลังใจทั้งคู่ด้วยนะคะ
มาแล้วมาแล้ว ท่าสวยมากท่าสวยมาก อ้าวโหย
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้สนุกไหม
นี่หน้าซีดอยู่เลย
โอ้ มีเซ เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ รอบที่หนึ่งสนุกสุด รอบที่สองสบายสบายรอบที่สามจะทำไงครับ
คือรอบที่3คิดว่าน่าจะออกเป็นท่าเป็นทางได้
โอ
นี่อาจจะมีกางแขนกางขา
้
คิดจะเป็นซูเปอร์แมนอะไรอย่างงี้
แต่ทิกเกอร์ใส่หัว
คือแบบไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ท้าเหรอ
เอาอีกรอบครับขอเชิญทีมงานกลับมาติด้
พอแล ว
ไม่ไหวแล้วค่ะ
อ๋อเลยครับ
พอแล้ว
แต่ว่า
ขาอ่อนหมดแล้วเนี่ย
ต้องบอกตรงๆว่าไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เพราะเป็นคนกลัวความสูงบันจี้จัมป์ก็ไม่เคยอะไรเลยนี่ครั้งแรกในชีวิตขาก็สั่น
ครับ แล้วเพราะอะไรถึงยอมทำครับ เพื่อลูกนี่
เพื่อลูก ไม่ได้เตรียมกันเลย
ปูมาให้เต็มที่เลย
พูดพร้อมกันเลยเพื่อลูกค่ะ
เพื่อลูกคือความรักของคนเป็นแม่
ค่ะ
ยังไง
แล้วเป็นแม่แบบว่า single mom
จริง
single mom
โอ้โห
นะครับ
พี่ขาพี่เลี้ยงลูกคนเดียวมาเกือบ10 ปีมันหนักมากไหมคะพี่
ไม่อะค่ะไม่ก็มันเป็นชีวิตที่แบบเต็มไปด้วยความรักความสุขความ พอง
ความพอง เป็นยังไงอะความพองอะ
คือปกติ
ตัวมันพองมันดีใจมันมีความสุข
พูด ใช่มัน เวลาที่มองหน้าทิกเกอร์แล้วมันพองเนี่ยมันคือแบบว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแล้วก็มีแต่กำลังใจมีแต่พลังที่จะแบบที่จะทำงานที่มันไม่เหนื่อยอ่ะพอทำเพื่อลูกเงี้ยมันไม่มีความเหนื่อยเลยจริงๆ
ค่ะ ภูมิใจในแม่คนนี้มากเท่าไหน
เยอะ <laughs> เยอะครับ
เยอะ
เยอะมาก
อยู่บ้านเคยหอมแม่ไหม
เคย
หอมให้ดูหน่อยจี้ หอมแม่ดูหน่อย
แล้วแม่ดูหน้าแม่
โอ้โหแม่พร้อมมาก
อยากหอมไหม
หอมแม่ดูหน่อย
แม่พร้อม
อยากหอมไหมเนี่ยเดี๋ยว
แม่
เร็วๆ
ทำหน้า
พร้อมมาก
คนทางบ้านอยากดูโอ๊ยมันมัวมัว อีก็เป็นคนอารมณ์ดี
เออ
หอมก่อนหอมก่อน
หอมอย่างนี้นี่คือมันเป็นความรู้สึกที่น่ารักมาก
นานมากเลยอะ
คุณแม่ครับคุณแม่ครับคุณแม่จะสูดเข้าไปทั้งแก้ม และความรู้สึกของทั้งพี่นิกกี้และน้องทิกเกอร์ที่มาร่วมสนุกกับเราในกอดรัด
วันนี้ กอดรัด Field Trip
Field Trip ในวันนี้แหละครับเป็นไงครับพี่นิกกี้ครับ
ขอขอบคุณรายการนะคะกอดรัก Field Trip มากๆเลยนะคะแล้วก็ ทั้งพิธีกรที่น่ารักทั้งสองคนนะคะ
โอ้โหกลับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
โดยเฉพาะคุณ <laughs> โดยเฉพาะคุณมิกนะคะที่ได้ถีบพี่กี้ลงจากหอ
ครับ ครับผม
วันนี้สนุกสนานมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะทั้งพี่นิโคลและก็น้องทิกเกอร์มากๆที่มาร่วมกอดรัด Field Trip กับเราวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับและที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
7-Eleven ผลิตภัณฑ์จากบริษัท ALL และ Isuzu ครับและที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนั่นเองนะครับแล้วก็
ค่ะ
Flight of Gibbon นะฮะที่เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำในวันนี้
กลับมาพบพวกเราได้ใหม่นะคะกับกอดรัด Field Trip นะคะทุกวันอาทิตย์ 7:50 น.ทางช่อง 3 ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ